หมายความว่ายังไงกัน
จำไว้นะ เธอกับลูกคือดวงใจของเจ้าพี่ ไม่ใช่ฉัน เธอไม่ควรตาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเธอก็ไม่ได้ผิด
เดี๋ยวก่อน พระพี่นาง ทุกอย่างมันเป็นเวรกรรม มันไม่ใช่ความผิดของใคร ถ้าไม่มีหม่อมฉันสักคนหนึ่ง ทุกอย่างมันจะได้จบสักที ทุกวันนี้หม่อมฉันก็อยู่มันตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
หยุด อย่าโทษตัวเอง ใช่ เราสองคนน่ะเหมือนมีเวรมีกรรมร่วมกัน เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เรามาเริ่มต้นใหม่กับอนาคตได้ เธอรู้ไหม ก้าวแรกที่เธอเหยียบย่างเข้าสู่ที่นี่ เธอคือมารในหัวใจฉัน เธอคือศัตรูหมายเลขหนึ่งในชีวิตของความรัก แต่พันนารายณ์ วันนี้ น้องทำให้พี่รู้แล้ว เจ้าไม่ใช่พี่รวมท้องไม่ใช่น้องรวมไส้ แต่เจ้าทำให้พี่ประจักษ์แล้วว่า ความดีชนะได้ทุกสิ่งจริงๆ เมื่อก่อนพี่เคยมองว่าความรักคือการครอบครอง ถ้าพี่ได้ครอบครองแล้วพี่จะมีความสุข แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่พี่ทำได้วันนี้ คือทำให้คนที่พี่รักที่สุดเขามีความสุข ชีวิตของน้องมีค่า กลับไปซะ ไปใช้ชีวิตให้ไกลจากที่นี่
ไม่
ไปซะ
ถ้าหม่อมฉันทิ้งพระพี่นางเอาไว้ ความผิดทั้งหมดจะตกอยู่กับพระพี่นาง มันจะต้องไม่เป็นอย่างนั้น หม่อมฉันยอมไม่ได้
พรรณราย ฟังพี่ให้ดีนะน้อง พี่ใช้ชีวิตแบบไม่มีค่ามาเกือบ20 ปี แต่ถ้าวันนี้พี่จะต้องตาย ชีวิตของพี่จะมีค่า หนึ่ง พี่ได้ช่วยให้คนที่พี่รักเขามีความสุข สอง ชีวิตของพี่ พี่ยอมแพ้ให้กับน้องแล้ว พันอะไร
หม่อมฉัน
พี่ยอมแพ้ให้เจ้าแล้ว
ไม่ได้ตัดสินใจ ที่จะทิ้งความทุกข์ไว้ให้แก่พระพี่นางแต่เพียงองค์เดียว
ไม่ ไปเถอะน้อง ไปซะ
จำเอาไว้ ที่หม่อมฉันตัดสินใจ ที่จะหนีไปครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะหม่อมฉันต้องการที่จะเอาชีวิตรอด แต่หัวอกของความเป็นแม่ มันย่อมมีอยู่สำหรับผู้หญิงเราสองคน
ไปซะ
หม่อมฉันเป็นห่วงลูก
ไปเถอะน้อง
สิ่งเดียวที่หม่อมฉันจะตอบแทนเสด็จพี่ได้
ไปซะ รีบไป รีบไปให้พ้นจากที่นี่
ถ้าไม่ตายซะก่อน เราคงได้พบกันนะพี่นาง
ไป รีบไป
ดูแลพระวรกายด้วยนะพี่คะ
เร็วๆเข้า ไปซะ ไป เชื่อพี่ รีบไป
โอ้ย โอ้ย
เจ้าหนู เจ้าหนู เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นอะไร เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ใครทำร้ายเจ้ามา
ใครทำร้ายข้ามาไม่สำคัญ แต่ณเวลานี้ ข้าพเจ้าเองอิสราเอล ต้องการพบกษัตริย์มหินทราชมากที่สุด
กษัตริย์มหินทราช แล้วเจ้าเป็นใครมาจากไหน ลูกเต้าเหล่าใครกันเล่า
ข้าเองให้นามว่าอิสราเอล พระบิดา ให้นามว่าวิเชียรรัตน์พร้อมด้วยเสด็จแม่พันนารายณ์
หลานลุง ฉันนี่แหละ
ท่านลุง
คือกษัตริย์มหินทราช หลานของลุง
ท่านลุง
ไม่ได้เจอเจ้า ตั้งแต่เจ้าตัวเล็กๆแล้ว แม่เจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
ท่านลุงพะยะค่ะ การมาครั้งนี้ของก้าหม่อมฉัน ต้องการนำข่าวของเสด็จแม่มาบอกณเวลานี้เสด็จแม่กำลังตกต้องอยู่ในอันตราย เนื่องด้วยถูกใส่ร้าย ว่าเป็นคนทำลาย พระพักของเสด็จย่าจนเกิดรอยแผลเสด็จพ่อกำลังจะสั่งตัดชีวิตของเสด็จแม่นะพะยะค่ะ
เป็นความจริงเหรอไอ้วิเชียรรัตน์
รีบไปช่วยเสด็จแม่เถิดพระยาค่ะท่านลุง ก่อนจะสายไปมากกว่านี้
รู้สิ้นทุกส่วนสมควรเป็นศพ พอได้ ฟังจบแค้นจัด รู้สิ้นทุกส่วนสมควรเป็นศพ พอได้ ฟังจบแค้นจัด พวกหน้าใสๆแต่ใจเหมือนสัตว์ จะตามไปซัด ไปเสย
แม่ถูกข่มเหง ให้เล่งผ่านเขาคงสำราญยิ้มรา แม่ถูกข่มเหง ให้เล่งประหาร เขาคงสำราญยิ้มรา มาโดยตรงโปรดจงเมตตา แม่ถูกทรยาตามเย้ย ดุดดังผีสิงร้ายยิ่งกว่าเสือแม่ตก เป็นเหยื่อเห็นอยู่ แม่ไม่มีสิทธิ์ แม่คิดจะสู้ บอกให้ลุงรู้เฉลย
ใครอย่ามาห้าม จะตามไปหัน ก็เพราะ ว่ามันใจหมา
เร่งไปเถิดพะยะค่ะ
ใครอย่ามาห้าม จะตามไปหัน ก็เพราะ ว่ามันใจหมา ก็เพราะมันชั่ว หยาบช้า จะตาม ไปฆ่าน้องเคย มันทำน้องสาว ของเราให้โศก อย่าอยู่รวมโลกกันเลย
ช่วยด้วยนะพะยะค่ะ
ทหารทุกคนรับคำสั่งเรา กรีธากองทัพเข้าสู่ไทยเหนือ
จำใจต้องฆ่าไม่กล้าจะขัด องค์วิเชียรรัตน์ปวดร้าว ก่อนเคยฟูมฟัก แต่รักมาเฝ้า ต้องสิ้น เมียสาว ดับสูญ ความหลังครั้งเก่า เหมือนเข้ามากรีดเสียดาย อดีต อดูล ทำไมเจ้าไม่ห่วงลูก ทำไมเจ้าตอบไม่คิด พี่อุตส่าห์ชี้โพงให้เจ้า เจ้ากลับรับผิด พันนารายณ์ ใช่ว่าพี่จะไม่รักเจ้า แต่พี่เป็นกษัตริย์ ตัดแล้วคืนคำไม่ได้ หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสอง เกิดมาเป็นเมียผัว ใช้ชีวิตคู่อยู่อย่างมีความสุข อย่าได้ทุกข์เหมือนดังกับชาตินี้ อโหสิกรรมให้กับผัวด้วย พันนารายณ์ ยอดรัก พัชรี
เจ้าพี่
ทำไมเป็นเจ้า พันนารายณ์ไปไหน
ทำไมไม่ลงดาบแล้วเพคะ ฆ่าน้องเสียให้ตาย เรื่องทุกอย่างมันจะได้จบ
ทำไมเป็นแบบนี้
หม่อมฉันรู้ พระทัยของเสด็จพี่นะไม่เคยมีหม่อมฉันมานานแล้ว หม่อมฉันเคยคาดหวัง ว่าสักวันหนึ่ง เราจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิม แต่หม่อมฉันก็ต้องผิดหวัง เรื่องทั้งหมดพระน้องนางพรรณรายถ้ามีผิด หากแม่เสด็จแม่ ไม่คาดหวังไว้กับหม่อมฉันและลูกมากจนเกินไป เรื่องมันอาจจะไม่จบแบบนี้ หม่อมฉันยอมตายไปค่ะ เพื่อให้คนที่หม่อมฉันรักที่สุดมีความสุข ให้หม่อมฉันตายสักกี่ชาติกี่ชาติหม่อมฉันก็ยอม
เจ้าจะตายไม่ได้ ความผิดทั้งหมด เกิดขึ้นจากพี่ พันนารายณ์เองก็ไม่ผิดพี่ก็รู้ แต่พี่ต้องทำ เพื่อพระแม่มิ่งเมือง เจ้าก็เห็น พัชรี พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วย นับตั้งแต่นี้ไป พี่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง
เจ้าพี่
ช้าก่อนฝ่าบาท
เกิดอะไรขึ้น
บัดเดี๋ยวนี้องค์มหินทราชนำกองทัพติดหน้าเมืองพระพุทธเจ้าค่ะ
ฮะ พี่คิดอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้น เจ้าพี่คงไม่พอใจ ที่พี่ทำความเจ็บช้ำให้กับพรรณราย ถึงได้จัดเป็นกองทัพบุกเข้ามาในครั้งนี้ ในเมื่อเหตุเกิดขึ้นเพราะพี่
เจ้าพี่
สักครั้งนี้ พี่จะเข้าไปประจันหน้ากับ เจ้าพี่มหินทราชด้วยตัวของพี่เอง เจ้ากลับไปซะ รอการกลับมาของพี่
ระวังตัวด้วยนะพี่คะ
เสด็จแม่
อิสเลลูกแม่
เสด็จแม่
อิสเล
เสด็จแม่
ลูกปลอดภัยใช่ไหม
เสด็จแม่ออกมาได้ยังไงพี่คะ
ก็เสด็จแม่พัชรีไงลูก เป็นคนช่วยแม่ออกมาเป็นคนปล่อยแม่มา แล้ว นี่อิสเล มาที่นี้ทำไมลูก
เสด็จแม่พี่คะ ลูกต้องขอโทษเสด็จแม่ด้วย ที่ไม่ได้นำความเรื่องนี้มาบอก ช่วงเวลาที่เสด็จแม่ติดคุกอยู่ ด้วยความเป็นห่วง ลูกนำความ ไปบอกกับเสด็จลุงมหินทราชณเวลานี้ เสด็จลุง กำลังกีตากองทัพ เหยียบย่ำเสด็จแผ่นดินของเสด็จพ่อแล้วพี่ค่ะ
ตายแล้ว เป็นอย่างนี้ไม่ได้
ลูกไม่ได้ตั้งใจ
คนเดียวที่จะช่วยได้คืออิสเลสลูกไปกับแม่ ไปขวางทัพไว้ การสงครามครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ จะให้พี่ชายของแม่ กับพ่อเจ้าฆ่ากันไม่ได้ไปลูกไปช่วยไปขัดขวางปล่อยไม่ได้
ไปพี่ค่ะเสด็จแม่
ไอ้วิเชียรัตน์ มึงยังจำได้ไหม ก่อนมึงเคยให้คำมั่นสัญญาต่อกู ว่าจะดูแลน้องสาวกูให้ดีที่สุด แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มึงฟังความข้างเดียว เข้าข้างทางแม่ แล้วน้องกูล่ะน้องกูผิดอะไร
ข้าต้องกราบขออภัยท่านพี่ ข้าเองก็หมดปัญญา จะตัดสินความเข้าข้างข้างใดข้างหนึ่ง มันก็ยากที่จะทำใจ ฝ่ายหนึ่งก็แม่ ฝ่ายหนึ่งก็เมีย ครั้นจะตัดสินที่แม่ตัวเองผิด ใครเล่าจะนับถือพระเจ้าค่ะ
แต่น้องกูไม่ผิด มึงทำแบบนี้ มึงเข้าข้างแม่มึง ถ้าฉะนั้น ต่อไปนี้มึงกับกูก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดกัน
ท่านพี่
น้องกูมีภัย ต้องตายเพราะผัว มึงมัน ก็ชั่วแล้วชาติ วันนี้ถึงคลาง ชะตาขาด เพราะมัด จุราช มะเร็ง นางยอมเป็นผี ทั้งที่ไม่ผิด ต้องอาญาสิทธิ์ โทสา ไม่พ้นราคิน สินค่า เพราะถูกกล่าวหา ข่มเหง น้องกูอับเฉา แต่เจ้ายังเฉย ชะไอ น้องเคยเซ็งเคร่ง
กราบองค์นรินทร์ มหินทราช น้องคง ไม่พลาดเป็นผี แพ้หรือชนะ เราจะไม่หนี เมื่อเห็น ท่านพี่ ยืนเพ่ง สำนึกยังมี จะกี่สมัยก็ยัง เลื่อมใส สรรเสริญ ทุกในวาระ ทรงพระเจริญ ไม่คิด ล่วงเกินอวดเก่ง น้อง หมด ปัญญา จะสาธยายรับอย่างไม่อาย ผิดเอง ท่านพี่
ในเมื่อมึงรับ
ข้าผิดเอง
ว่ามึงผิด มึงเห็นแม่ดีกว่าน้องกู มึงผิดคำมั่นสัญญาต่อกูทำให้น้องสาวกูต้องตาย วันนี้ มึงก็ต้องตายตามน้องกู
ท่านพี่ อย่าทำอย่างนี้เลยพระเจ้าค่ะ
หยิบดาบขึ้นมาแล้วสู้กู
อย่าบังคับอย่าบังคับหม่อมฉัน อย่าบังคับ